ครับต้องขอสวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะครับ และส่วนในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะเรียนนะครับเกี่ยวกับเรื่องขององค์ประกอบของทัศนธาตุนะครับว่าพื้นฐานของงานศิลปะนั้นเราจะต้องเรียนรู้จากเรื่องอะไรก่อนนะครับ อย่างวันนี้นะครับเราจะมาเรียนนะครับในส่วนของเส้นใช่ไหมครับ ก่อนที่เราจะทำความรู้จักเกี่ยวกับเส้นนะครับ ทบทวนย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับ เรื่องของการจำแนกระหว่างรูปร่างกับรูปทรงนะครับไว้เชื่อว่าตอนนี้หลายๆคน สามารถจำแนกแล้วก็แบ่งออกแล้วเนาะว่ารูปร่างกับรูปทรงมีหน้าตายังไง รูปร่างมีทั้งหมดกี่มิติ และรูปทรงมีทั้งหมดอยู่กี่มิตินะครับ ดังนั้นเรื่องของรูปร่างรูปทรงที่เราพบในธรรมชาติหรือว่าที่พบในงานทัศนศิลป์ ตอนนี้เรามองออกแล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราจะเพิ่มเติมความรู้นะครับ เพราะว่าพื้นฐานของงานศิลปะ เราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของทัศนธาตุก่อนนะครับ อย่างในส่วนของสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาเริ่มต้นกันที่เรื่องของเส้นนะครับ คราวนี้นะครับหลายๆคนอาจจะรู้จักแล้วนะครับว่าเส้นในงานศิลปะหรือในงานทัศนธาตุเนี่ยหลักๆทั้งหมดจะมีทั้งหมดอยู่กี่เส้นนะครับ หนึ่งนะครับที่เรารู้จักกันดีก็คือเส้นตรงใช่ไหมครับ สองครับก็คือเส้นนอนนะครับสามเส้นโค้งใช่ไหมครับสี่ก็คือเส้นเฉียงครับ ห้าครับเส้น ซิกแซกหรือว่าเส้นหยักใช่ไหมครับหกคือเส้น วน เจ็ดคือเส้น ปะ นะครับ หลักๆพื้นฐานของเส้นจะมีทั้งหมดอยู่เจ็ดเส้นใช่ไหมครับ แต่อีกเส้นหนึ่งเส้นที่แปดที่ครูบอกไปนะครับก็คือเส้นอิสระใช่ไหมครับ ขึ้นอยู่กับอะไรครับ มันขึ้นอยู่กับความคิดของนักเรียนเป็นผู้สร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ ยกตัวอย่างเช่นครูไอซ์ใช้ความคิดในการขีดเส้นนี้ขึ้นมา ดังนั้นไม่มีรูปแบบตายตัวหรือไม่มีรูปร่างที่ชัดเจนนะครับ เขาเลยเรียกว่าเส้นอิสระใช่ไหมครับ ครับคราวนี้เรามาดูนะครับจุดประกายความคิดสักหนึ่งเรื่องนะครับ เรื่องของทัศนธาตุนะครับ จาก ตัวสัตว์ที่นักเรียนเห็นในภาพนี้นะครับ มีลายจุดอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แน่นอนครับ ลักษณะรูปร่างวงกลมที่เราเจออยู่บนปีกผีเสื้อใช่ไหมครับ สัตว์ชนิดนี้เรียกว่าผีเสื้อนะครับ เราจะเห็นลักษณะของงานทัศนธาตุชัดเจนเลยนะครับ ก็จะอยู่บน ปีกผีเสื้อนะครับ ขึ้นเป็นรูปร่างอะไรครับ รูปร่างวงกลมใช่ไหมครับ จำได้ไหมว่ารูปร่างวงกลมหรือรูปร่างงานรูปร่างมีทั้งหมดอยู่กี่มิตินะครับ ถูกต้องครับ ถ้าเป็นรูปร่างจะมีทั้งหมดอยู่สองมิติใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นรูปทรงนะครับก็คือเป็นลักษณะของงานสามมิตินะครับ ดังนั้นถ้าเราจะวาดภาพผีเสื้อภาพนี้ให้เป็นรูปร่าง เราจะต้อง เริ่มจากการอะไรครับ ร่างโครงสร้างของตัวผีเสื้อ เห็นไหมครับ ตามลักษณะของภาพที่เราเห็นนะครับ โดยถ้าเป็นรูปร่างจะมีเฉพาะแค่ความกว้างแล้วก็ความ ยาวใช่ไหมครับ ดังนั้นเวลาเราร่างให้เป็นรูปร่างนะครับ จะต้องร่างเฉพาะโครงสร้างของตัวแบบตัวนั้นๆอย่างเดียวใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็น รูปทรงนะครับ เราร่างเหมือนรูปร่างที่เป็นสีตัวหนังสือสีดำนี้นะครับ จากนั้นเราสามารถเติมอะไรได้ครับ รายละเอียดของปีกผีเสื้อนะครับ รูปร่างวงกลมสีสันต่างๆ ที่เรามองเห็นบนปีกผีเสื้อ อันนี้เขาเรียกว่างานสามมิติใช่ไหมครับ มันจะมีความหนาความลึก เข้ามาช่วยทำให้ภาพดูสมจริง ดังนั้นการแบ่งแยกหรือการแบ่งระหว่างรูปร่างกับรูปทรงเนี่ยระหว่างงานสองมิติกับสามมิติมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เรามาจุดประกายความคิดกันนะครับ คราวนี้รูปต่อไปนะครับ สิ่งที่นักเรียนเห็นนะครับ ภาพชิ้นนี้เป็นผลงานของศิลปินระดับโลกก็คือแวนโกะใช่ไหมครับ The Starry Night นะครับ เป็นภาพที่ค่อนข้าง มีมูลค่านะครับ เพราะว่าเป็นภาพ ศิลปะเป็นงานที่ทรงคุณค่านะครับ แต่ ให้นักเรียนสังเกตจากอะไรครับ สังเกตจากลักษณะของการเขียนภาพชิ้นนี้นะครับ งานทัศนศิลป์นะครับที่เกี่ยวกับงานเขียนนะครับ ไม่ว่านักเรียนจะเขียนบนกระดาษบนพื้นวัตถุอะไรก็แล้วแต่โดยใช้มือนะครับ เขาจะเรียกว่างานจิตรกรรม ดังนั้นภาพนี้คือภาพจิตรกรรมนะครับ เขียนโดยศิลปินระดับ ระดับโลกนะครับ ก็คือแวนโกะนะครับ ภาพนี้เอกลักษณ์ที่เห็นชัดเจนนะครับ ก็คือเรื่องของอะไรครับ เรื่องของการใช้ ทัศนธาตุเกี่ยวกับเรื่องของเส้นใช่ไหมครับ ก็คือลักษณะการนำเส้นต่างๆ ที่เรารู้จัก มาทำให้เกิดเป็นผลงานที่มีลักษณะโดดเด่นและเกิดความน่าสนใจใช่ไหมครับ เป็นการ ทิ้งฝีแปรงสีให้เป็นจุดเป็นจุดใช่ไหมครับ โดยจุดแต่ละจุด เป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวของเส้นใช่ไหมครับ ถ้าเราพบมากที่สุดในภาพนี้ก็จะเกี่ยวกับเส้นโค้งเนาะ เส้นโค้งลายขึ้นนะครับ เส้นบนนะครับ ลักษณะการจุดแบบบนใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเส้น ถ้าเราเห็นนะครับ คราวนี้ เรามาดูความหมายเกี่ยวกับเส้นนะครับ ว่าความหมายของเส้นนั้นนะครับ หมายถึง หมายถึงการนำอะไรครับ การนำจุดหลายๆจุดมาเรียงต่อกัน ไปไหนครับ ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง นะครับ ซึ่งเกิดจากการขูดขีดเขียนลากและทำให้เกิดเป็นริ้วรอยนะครับ ทำให้เกิดความรู้สึกอารมณ์และจิตใจของมนุษย์นะครับ ครูเคยสอนในห้องไปแล้วนะครับว่า เส้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ จุดต้องมีตั้งแต่กี่จุดขึ้นไปครับ เห็นไหมครับ ความหมายเขาบอกว่าจะต้องมี หลายๆจุดขึ้นไป ดังนั้น จุดเพียงจุดเดียวอย่างที่ครูไอจุดไว้ตรงขวานี้นะฮะ จุดหนึ่งจุดไม่สามารถเกิดเป็นเส้นได้ แต่เมื่อไหร่ถ้าจุดมันจุด หลายๆจุดมันเรียงต่อกันขึ้นอยู่ว่าเราจะเรียงในลักษณะเป็นแนวไหนนะครับ สมมุติคอยเรียงนะครับ เป็นจุดจุดจุดแบบนี้ แล้วเราจะเริ่มจากจุดที่หนึ่ง จุดที่หนึ่งที่อยู่ข้างบนนะครับ เชื่อมไปยังจุดที่สอง สาม สี่ ห้า จนถึงตัวสุดท้ายนะครับ ปรากฏว่ามันทำให้เกิดเป็นเส้นอะไรครับ เส้นตรงแนวตั้งใช่ไหมครับ ดังนั้นความหมายของเส้นนะครับ เส้นก็คือเกิดจากการนำจุดหลายๆจุดมาเรียงต่อกันไปในทิศทางไหนทิศทางหนึ่งนะครับ มันก็จะทำให้เกิดเป็นเส้นหนึ่งเส้นนะครับ อ่ะเรามาดูเส้นที่หนึ่งนะครับ เส้นที่เรารู้จักเห็นหน้าตาแบบนี้แล้วแน่นอนครับ มันคือเส้นตรงแนวนอนใช่ไหมครับ ความรู้สึกของเส้นตรงแนวนอนนะครับ ชื่อของมันบอกว่านอนใช่ไหมครับ ดังนั้นความรู้สึกเนี่ยให้นึกถึงคนนอนนะครับ ความรู้สึกกว้างขวางใช่ไหมครับ เป็นลักษณะของเส้นที่มีความกว้างขวางยิ่งใหญ่ นะครับ เงียบสงบนิ่งแล้วก็ราบเรียบนะครับ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างภาพที่เกี่ยวกับเส้นนอนนะครับ ไว้ยกตัวอย่างภาพนี้ขึ้นมาครับ ก็คือลักษณะของ การสร้างสะพานข้ามแม่น้ำใช่ไหมครับ ถ้าเราดูตัวสะพานเนี่ยจะเป็นลักษณะของเส้นเลยครับ เป็นเส้นนอนนะครับ แต่ถ้าเป็นเสาสะพานครับ ก็คือเป็น เส้น เส้นตรงแนวตั้งใช่ไหมครับ ถ้าเป็นตัวยึดเสาก็คือเชือกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นอะไรครับ เส้นเอียงหรือเส้นเฉียงใช่ไหมครับ ดังนั้นหนึ่งในเส้นก็คือจะมีเส้นนอนอยู่หนึ่งเรื่องใช่ไหมครับ ต่อมาครับ เส้นที่สองที่เราจะต้องรู้จักอีกหนึ่งเส้นก็คือเส้นตรงแนว ตั้งครับ ก็คือเส้นตรงแนวตั้ง ความรู้สึกหมายถึงความสูงสง่ามั่นคงและแข็งแรง ครูเคยยกตัวอย่างใช่ใช่ไหมครับว่าถ้าตัวอาคารเรียนเราเสาอาคารเรียนเราใช้เส้นเอียงปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ความมั่นคงของตัวอาคารมีไหมครับมันจะไม่มีดังนั้นเส้นตรงนะครับความซื่อตรงตรงนะครับหมายถึงความมั่นคงหนักแน่นนะครับ ยกตัวอย่างภาพนะครับขึ้นมา ลักษณะของการใช้เส้นตรงเห็นไหมครับจะเป็นงานสถาปัตย์ก็คือสิ่งก่อสร้างนะครับเป็นตัวตึกอาคารที่ใช้ในลักษณะ เป็นตึกแนวตั้งตรงแบบนี้นะครับก็คือ การมองให้เห็นเป็นเส้นนะครับเป็นลักษณะของการใช้เส้นตรงนะครับ ส่วนเส้นที่สามครับก็คือเส้นเฉียงหรือเส้นเอียงนะครับแน่นอนครับเหมือนที่ครูยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นะครับว่าถ้าอาคารเรียนของเราใช้ เส้นดังต่อไปนี้ก็คือเส้นเอียงปรากฏว่าอะไรครับ มันจะทำให้รู้สึกว่าอาคารเกิดความไม่มั่นคงใช่ไหมครับมีการเคลื่อนไหวรวดเร็วนะครับดังนั้นถ้าเป็นความรู้สึกของเส้นเฉียงหรือเส้นเอียงนะครับจะให้ความรู้สึกที่ไม่มั่นคงยกตัวอย่างภาพนะครับลักษณะการนำเส้นเฉียงเข้ามาใช้กับงานออกแบบนะครับว่ายกตัวอย่างเป็นภาพบ้านนะครับถ้านักเรียนสังเกต หลังคาบ้านนะครับเป็นลักษณะของการใช้ เส้นอะไรครับ ก็คือเส้นเฉียงนั่นเองนะครับ ต่อไปครับก็คือเส้นที่สี่ก็คือแบบที่สี่ก็คือเส้นโค้งนะครับเส้นโค้งนะครับให้ความรู้สึกอ่อนไหว สุภาพอ่อนโยน สบาย นุ่มนวลคำว่าสุภาพอ่อนโยนอ่อนไหว นึกถึงอะไรครับนึกถึงตอนเราเวลาเจอผู้หลักผู้ใหญ่ต้องยกมือคำนับใช่ไหมครับแล้วก็โค้งตัว นั่นหมายถึงว่าเส้นโค้งให้ความรู้สึกที่อ่อนไหวสุภาพอ่อนโยนใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างภาพที่ใช้เส้นโค้งอ่าก็คือตัวสะพานอันนี้อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเราสังเกตดูลักษณะของการสร้างสะพานเขาจะใช้เส้นอะไรครับเส้นโค้ง เข้าไปช่วยในงานออกแบบ ทำให้เกิดความโดดเด่นและก็สะดุดตาแปลกตานะครับแต่ถ้าเรามองเป็นเส้นลักษณะของเส้นก็จะเป็นเส้นโค้งเรียงต่อกันเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ เส้นที่ห้าครับก็คือเส้น ขดหรือเส้นก้นหอยหรือเส้นบนนั่นเองครับแน่นอนแค่เรามองลักษณะของเส้นแล้วเรารู้ทันทีเลยครับว่าความรู้สึกของมันเป็นยังไงครับ ความรู้สึกจะมีการเคลื่อนไหวนะครับคลี่คลายขยายตัวมึนงงเวียนศีรษะนะครับนึกถึงเวลาเรา ปั่นจักรยานแล้ววนอยู่ที่เดิมใช่ไหมครับวนอยู่นั่นแหละวนไปวนมาวนไปวนมาความรู้สึกก็จะทำให้เกิดการหมุนเวียนเวียนวนนะครับคำว่าคลี่คลายคำนี้ให้นึกถึงดอกไม้ครับ ดอกไม้ที่กำลังค่อยๆเบ่งบานแล้วมันจะค่อยๆคลี่ออกมาใช่ไหมครับ ลักษณะการทับซ้อนของกลีบดอกที่มันซ้อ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 นเรียงต่อกัน ถ้าเวลาเรามองมองจากมุมตรงๆ มองลงไปในกลางดอกไม้มันก็จะเป็นลักษณะของเส้น ขดใช่ไหมครับ หรือเส้นวน ยกตัวอย่างครับที่เขาเอามาใช้ในงานออกแบบก็คือลักษณะของ การนำเส้นวนเข้ามาช่วยนะครับ อันนี้เป็นสวนสาธารณะนะครับ คิดว่าน่าจะเป็น ไร่ชานะครับ เขาจะใช้เส้น วนนะครับ เห็นไหมครับ เป็นลักษณะของเส้นวนเอามาใช้ในงานออกแบบ เส้นที่หกครับ ก็คือเส้นอะไรครับเอ่ย เส้นซิกแซกใช่ไหมครับ หรือว่าเส้นฟันปลานะครับ ความรู้สึกครับ ให้ความรู้สึกที่รุนแรง กระแทกกระทั้น ตื่นเต้น สับสน วุ่นวายนะครับ ตื่นตระหนกอยู่ตลอดเวลานะครับ เส้นนี้นะครับแสดงถึงสัญลักษณ์ของความที่ อันตรายรุนแรงนะครับ นึกถึง ใบมีดที่มีลักษณะเป็นฟันเส้นฟันปลาแบบนี้ ดังนั้นมันจะให้ความรู้สึกที่รุนแรงและอันตรายนะครับ เราสังเกตดูนะครับ แต่ถ้าเรามองลึกกว่านั้นอีก มันคือเส้นอะไรประกอบรวมกันครับ ก็คือเส้นเฉียงหนึ่งเส้นใช่ไหมครับ เอามาประกอบกับเส้นเฉียงอีกหนึ่งเส้นประกอบรวมกัน เรียงต่อกันหลายๆเส้นก็จะกลายเป็นเส้นหยักฟันปลานะครับ ก็คือต้นกำเนิดมาจากเส้นเฉียงนั่นเองนะครับ ตัวอย่างเช่น งานหัตถกรรมที่เป็นของทางภาคเหนือนะครับ ก็คือ ผ้าทอนะครับ ตินสิ้นนะครับ ตินสิ้นก็คือสิ้นตินจก ของอำเภอแม่แจ่งจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ให้นักเรียนสังเกตดูเลยครับ สังเกตดูลักษณะของการนำเอาเส้น ฟันปลาเส้นหยักเข้าไปช่วยให้เกิดลวดลายที่มี เอกลักษณ์โดดเด่นนะครับ สะดุดตาใครมองเห็นก็จะ เกิดความสนใจใช่ไหม ถ้าเรา สังเกตดูลักษณะของเส้นที่อยู่ในตัวผ้านะครับ เห็นไหมครับ คือเขาจะนำเส้นพื้นฐานเข้ามาช่วยในงานออกแบบหรืองานศิลปะนะครับ ชิ้นงานจึงเกิดความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของเส้น ซิกแซกหรือเส้นฟันปลาครับ เส้นที่เจ็ดครับ อันสุดท้ายนะครับก็คือเส้นประใช่ไหมครับ ความรู้สึกไม่ต่อเนื่องไม่มั่นคงไม่แน่นอนไม่ชัดเจนนะครับ มีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับ เส้นนี้เราจะพบเจอ โอ้โห ที่ไหนครับ ถ้ามองแบบนี้เรารู้ทันทีเลย ก็คือบน ท้องถนนใช่ไหมครับเส้นนี้จะพบเจอบนท้องถนนก็คือการนำเส้นปะนะครับมา ใช้ในงานจราจรแบบนี้นะครับ เราจะพบเจอบนท้องถนนแม้แต่การจัดวางเห็นไหมครับ เสาตรงนี้นะครับเขาจะวางให้มีระยะห่าง ที่ห่างกันพอดีวางเรียงตอนต่อไปเป็นเส้นแบบนี้นะครับถ้าเรามองเป็นเส้นมันก็จะกลายเป็นเส้นปะเรียงต่อกันนะครับเป็นเส้นเป็นปะ ขาดขาดหายหายไม่ต่อเนื่องชัดเจนแบบนี้ใช่ไหมครับ หลักๆเรื่องของเส้นมีทั้งหมดอยู่เจ็ดเรื่องใช่ไหมครับ แต่เส้นที่แปดหรือเส้นอิสระเขาจะไม่เขียนในนี้นะครับเพราะว่ามันเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของเราเป็นคนสร้างมันขึ้นมา ดังนั้นมันจะไม่มีรูป ของมันที่ชัดเจนหรือแน่นอนนะครับขึ้นอยู่กับความคิดของเราเป็นคนคิดเขียนนะครับดังนั้นเส้นพื้นฐานในงานทัศนธาตุจะมีทั้งหมดอยู่เจ็ดเส้นนะครับ เรามาดูนะครับมีเส้นอะไรบ้างนะครับก็คือเส้นที่หนึ่งก็คือเส้นอะไรครับ เส้นตรงใช่ไหมครับสองก็คือเส้นนอนนะครับสามก็คือเส้นโค้งนะครับสี่ เส้นเฉียง ห้า เส้นหยักหรือเส้นฟันปลานะครับ หกอันนี้เสริมนิดหน่อยครับเป็นเส้นโค้งเหมือนกันแต่เป็นเส้นโค้งลุกขึ้นหรือลายขึ้นนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆขึ้นน้ำแบบนี้นะครับเจ็ดก็คือเส้นประใช่ไหมครับแปดก็คือเส้นบนนะครับเก้าอันนี้เห็นไหมครับ ลักษณะของเส้นอิสระที่เกิดจากความคิดในการขีดเขียนนะครับมีมีรูปแบบที่ไม่แน่นอนและก็ไม่ชัดเจนนะครับ เส้นนะครับความหมายของมันนะครับเป็นสิ่งสำคัญในการแสดงรูปร่างรูปทรงนะครับความตื้นลึกและก็แสงเงาของสิ่งต่างๆนะครับเป็นสิ่งที่ชี้นำสายตาให้เราเนี่ย สามารถช่วยแสดงการเคลื่อนไหวในภาพได้ดังต่อไปนี้นะยกตัวอย่างเช่น ภาพที่หนึ่งนะครับเป็นเส้นอะไรครับสร้าง รูปทรงนะครับรูปทรงอะไรครับรูปทรงสี่เหลี่ยมกับรูปทรง กลมนะครับเส้นแสดงความหนาเห็นไหมครับแสดงความหนาความหนาของตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เส้นแบ่งพื้นที่เอามาใช้สำหรับการแบ่งพื้นที่ในกระดาษนะครับ เอาเส้นพื้นฐานมาใช้นะครับ สี่ครับเส้น ชี้นำสายตาเห็นไหมครับเป็นลักษณะของภาพทิวทัศน์นะครับทัศนียภาพที่เป็น จุดนำสายตาใช่ไหมครับ สี่ครับเส้นที่แสดงถึงน้ำหนักแสงเงานะครับตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงที่ไม่มีเส้นนั้นแสดงว่าแสงพระอาทิตย์กำลังส่องอยู่ตรงที่แสงไม่ถึงก็คือแสงเงาตกกระทบตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของเส้นที่เป็นเส้นทึบสีดำนะครับ เส้นที่แสดงความรู้สึกเคลื่อนไหวเห็นไหมครับที่เขาใช้เส้นโค้ง เรามองออกทันทีว่าสิงโตมันกำลังจะกระโดดนะให้เราสังเกตจากอะไรครับสังเกตจากเส้นเห็นไหมครับ ครับสองนะครับการจัดกลุ่มของภาพตามทัศนธาตุที่เน้นในงานทัศนศิลป์นะครับเราสามารถจัดกลุ่มงานทัศนศิลป์นะครับโดยใช้เส้นใช่ไหมครับรูปร่างกับรูปทรง เป็นตัวกำหนดนะครับยกตัวอย่าง งานที่ใช้ลักษณะของการจัดกลุ่มแบบภาพลายเส้นนะครับนักเรียนนะครับจะเห็นว่าเห็นไหมครับว่าเราจะนำเส้นพื้นฐานทั้งหมดที่เราเรียนไปนะครับเอามาใช้ในงานศิลปะนะครับเพื่อให้เกิดอะไรครับเพื่อให้เกิดเป็นรูปร่างรูปทรงนะครับมีน้ำหนักแสงเงาที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นนอกจากเส้นที่เราเขียนเป็นลักษณะของรูปร่างนะครับเราสามารถนำให้เส้นนั้นนะพอเอามาประกอบรวมกันหลายๆเส้นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเป็นงานลักษณะที่เป็นสามมิติหรือว่ารูปทรงนั่นเองนะครับ คราวนี้ครับเราจะไปดูนะครับว่าวิดีโอเกี่ยวกับการฝึกเขียนเส้นทั้งหมดหลักๆเจ็ดเส้นแล้วก็เส้นอิสระใช่ไหมครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอต่อจากนี้ครับ
เส้น เส้นเริ่มจากจุดหนึ่งแล้วลากไปตามทิศทางที่ต้องการ เส้นตรง เส้นตรงให้ความรู้สึกแข็งแรง มั่นคง เส้นตรงแนวนอน เส้นตรงแนวนอนให้ความรู้สึกสงบ ราบเรียบ กว้างขวาง เส้นตรงแนวเฉียง เส้นตรงแนวเฉียงให้ความรู้สึกไม่มั่นคง เส้นหยัก เส้นหยักให้ความรู้สึกขัดแย้ง น่ากลัว เส้นประ เส้นประให้ความรู้สึกคลุมเครือไม่ชัดเจน เส้นโค้งกระจาย เส้นโค้งกระจายให้ความรู้สึกงอกงาม เส้นลูกคลื่น เส้นลูกคลื่นให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวไม่นิ่ง เส้นไร้ทิศทาง เส้นไร้ทิศทางให้ความรู้สึกยุ่งเหยิง
ครับหลังจากที่เราดูคลิปวิดีโอไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็จะเห็นนะครับว่าเส้นพื้นฐานของเราหลักๆจะมีทั้งหมดอยู่เจ็ดเส้นใช่ไหมครับ คราวนี้มาสู่ในส่วนของกิจกรรมในสัปดาห์นี้นะครับ คุณครูนะครับจะให้เรานะครับไปเขียนลักษณะของเส้นในแต่ละเส้นนะครับ โดยเขียนเป็นกรอบสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ สร้างกรอบสี่เหลี่ยมมาก่อนหนึ่งกรอบนะครับ แล้วก็วาดเส้นลงไปนะครับข้อที่หนึ่งอาจจะเริ่มต้นจากเส้นตรงใช่ไหมครับ พร้อมกับอะไรครับ อธิบายความหมายและความรู้สึกของเส้นนะครับ ตัวอย่างของครูไอครับ ยกตัวอย่างเช่น ข้อที่หนึ่งเราอาจจะเขียนเป็นเส้นตรงแนวตั้งนะครับ เราต้องระบุด้วยครับว่ามันให้ความหมายและความรู้สึกยังไงนะครับ อย่างตัวอย่างของครูก็เขียนลงไปเลยครับ ใช้ดินสอมือเปล่าห้ามใช้ไม้บรรทัดเด็ดขาดนะครับ เราจะฝึกกล้ามเนื้อของเราโดยใช้มือเปล่าๆ เริ่มจากการเขียนเส้นทีละเส้นใช่ไหมครับ สร้างตารางสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วจากนั้นนำดินสอค่อยๆขีดลงไปนะครับ ในจอมันอาจจะไม่ตรงนะครับ เพราะว่าครูไอใช้เมาส์ในการเขียน ดังนั้นมันจะไม่เหมือนเราใช้ดินสอเขียนนะครับ เขียนเส้นหลายๆเส้นนะครับ ให้มันมีความละเอียดหลายๆเส้นแบบนี้ในกรอบสี่เหลี่ยมที่เราสร้างขึ้นมานะครับ โดยใช้มือเปล่านะครับ ลงในสมุดของตนเองครับ แล้วจากนั้นเขียนชื่อของมันลงไปตามด้วยความรู้สึกและความหมายนะครับ จากนั้นถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนสามารถส่งได้นะครับในกลุ่มของชั้นของเราได้นะครับ แล้วในสัปดาห์หน้ามีเรื่องอะไรที่จะมาเรียนต่อ คุณครูจะแจ้งไปยังกลุ่มของเราอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวจากไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ ว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ